สวัสดีครับ
พอดีวันอาทิตย์มีงานทำ
เพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมจะมารีวิวขายเครื่องรถสามล้อ ซี ดี ไอ เครื่องนี้ก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับนี่ครับ เครื่องรถสามล้อ นี่ครับ ไม่ใช่เครื่องเก้าสิบนะครับ เครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบห้านี่ครับ ลูกสูบไม่ติดนะครับยันลงอยู่ครับ นี่ครับ นี่ครับลงเลยนี่ครับ ที่ นี่ครับ ถ้าแกะออกมาซ่อมนิดหน่อยผมว่าน่าจะติดนะครับรถคันนี้ นี่ครับ นี่ครับใครสนใจทักได้ครับนี่ครับ เครื่องรถ ตรงนี้ไม่ได้แกะก็ขายยกเครื่องครับ นี่ แกะมีเนียมครับ
บ่มีดอก
ตรงตรงนี้มีเหล็กนะครับ
บ่มีบ่มี
เออ บ่มีวะ โอ้บ่มีตัวนี้บ่มี
อืม
เออไม่มี อืมครับ นี่เป็นแกะมีเนียมครับนี่ครับ
เนี่ยบ่ อันนี้เอาไว้ให้เด้อตัวนี้เด้อ
เออเออได้ได้
จับมันนี่เด้อ
ใส่นะวะ
อืมอืม
โอ้ตัวตัวมูจับมันนี่วะ
เออ
เออเออได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัว เอามาให้ตัวนี้จับอย่าง
เออ เออนี่วะ
เออนี่เดี๋ยวตัวเนี้ยจับมันมันมันขาดนี่นะ
เออเออเออ เออเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้เสียง
เดี๋ยวค่อยแกะ เออแกะออก
เออนี่เสียงเดี๋ยวมาให้
เออ
นี่
อืม
แกะออกมาแกะออกมาเปิดจิตแกะอันนั้นนี่น็อต
อืม อืม
บ่มา
แสก
เดี๋ยว
แสก
โอ้วัยรุ่นมาจอดใกล้ๆเนาะวัยรุ่นเนาะ
อืม ฮะ เด้ เด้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 เขาบอกในภูเขาแล้วพูด
โอ้พี่เด้พี่เด้พี่เด้พี่พี่
เขาข้างหน้า พูด
ห่วยๆมาซื้อเครื่องรถให้แหน่มาซื้ออะไรรถ
พี่บ่เบิด
เออ
นั่นล่ะพี่เด้มาถามเหมือนกันเลยวันนี้พี่
แล้วก็ บอดครับบอด
มันเบิด
พี่พี่พี่สองถัง รุ่นใหม่กับรุ่นเก่า เออ
อะไรรถให้แหน่
เออสร้างซ่อมนักแต่งรถนะวะเจ้
ทำรถแบบนี้
เออนักแต่งรถ นะครับ อันนี้เป็นบอร์ดครับบอร์ด บอร์ดที่ผมลงคลิปเมื่อวานนี้ครับนี่ครับ แกะทองแดงครับนี่ครับจ้างพนักงานแกะนะครับผมไม่ได้แกะเองผมแกะมีเนียมนี่ครับ อืมอืม อันนี้เป็นเป็นเป็นทองแดงครับทองแดง ครับอันนี้เป็นเป็นทองแดงครับที่ของโทรทัศน์ครับ แกะแยกมาต้องตัดสายไฟก่อนครับ นี่ตัด เออ ตัดสายไฟ ตัดสายไฟออกแล้วก็ไปแยกอีกทีหนึ่งครับ นี่ครับ ตัดแกะเสร็จ ถังแบบไรถังเสร็จแกเลดวะ เออเอาเลย นะครับมีสองถัง นี่ก็เป็นทองแดงมากครับมีเนียมมากนะครับไม่ใช่ว่าจะเป็น ทองแดงทุกเส้นนะครับของโทรทัศน์นี่ครับ มีเนียมมั่งทองแดงมั่งก็ต้องมาแยกอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่ครับ
โอ้บ่ได้อันนั้นนะเอาไข่ควงมาเบิ่งดูหมุนเบิ่ง
วิธีแกะนะครับแกะง่ายครับแกะง่ายนี่ครับแกะง่ายมากครับ วิธีแกะ
ปลาตอกนี่บาดนี่ แม่นปลาตอกนี่บาด บ่
อืม
มันบ่ถือกันไขควงบ่
ตัวไหน นี่เด้ตัวนี้เด้
ตัวตัวตัวนี้แสกมันดี
นี่เด้
ซุมนี้แสกมันสุดแล้วนี่
ทางหนึ่งโอ้ตัวนี้แตกเนาะ เออยังแต่ทางนะ
มาพาก็มาพา
อืม
ช่วงแบนขัน
อืมตัวนี้ได้อยู่ ตัวนี้
ไปทางกูแล้วเจ้าเครื่องมัน
พูดแล้ว เออเครื่องดีอยู่
โอ้เครื่องยังดีอยู่ตัวนี้
เออ ตัวนั้นรุ่นเก่าวัดตัวน่ะ เออตัวนี้คืออยู่ไป เป็นตาตีดูดิ เออ
เจ๊เนี่ยไม่ได้ใช้ยังไงเนี่ย
ฮะเอาเป็นเครื่องเลยบ่
เออ
เอาจกเครื่องก็อ๋อเป็นถังเลย เป็นถังเลยก็ถังละ บ่เที่ยวเสียนความตัวนี้อ่ะมันได้เสียมันก็รุ่นใหม่เด้พุ่นน่ะ หัวทองเหลืองหมดเด้ เห็นป่ะ เออทองเหลืองเด้นี่ตัวนี้ทองเหลือง ทางบัดทางนี่ บัดทางนี่ขายอยู่สามร้อย เขามีเครื่องเก่ามาเทิร์นรถให้ นี่ว่าที่มันเสีย
มีบ่เอ็ม
มีอยู่
เออ เอามาจะลดให้
นั่นบ่มีถังนี่ผมก็เป็นเด็ด
เออบ่ไปหยังก็ได้มีเครื่องมัน นี่พอแต่ว่ามีเครื่องมันเจ้าเครื่องมันดีตัวนี้ ดึงยังดี
เดี๋ยวแต่ถังมันนี่นะ
ว่าแต่ถังมันนี่
เนี่ย
มันแตกแล้ว
แล้วตัวนี้ก็ถังแตกก็ไปหาซื้อถัง
เออมันแตกมันแตกมันเดี๋ยวมันเขาเลย ตะกี้หลายแล้วได้ขายสั่งกิโลก็บ่ได้เขียนไว้
เอ้ยตัวนี้บ่ได้มันทางมือ
ตัวไหนเด้หั่นน่ะ หึ
ถังคนละแบบ
บ่ใส่บ่ได้บ่
ถังคนละแบบ
โอ้คนละรุ่น เออ
หักบ่พูดอ่ะ
มันไม่ได้มันไม่ได้เอาเครื่อง
ดึงไว้ดึงไว้เลยดึงไว้เออเออ
อุ้ย
เออ
เครื่องไม่บ่ เออผมเรียนว่าตัดออกก่อนจะต้องไปอันเครื่องเอาใหม่
ตัดกันไปเลย
เออ
ตัดออกแล้วเราจะเอานอนออกจาก
ใช่กันไม่ได้พูดอ่ะ
ตัดนี่บ่
เออ
ไม่รู้กันบ่
บ่ได้ตัดยากนี่นี่เอาเอาไปบ้องตอก
อย่างนี้
ตอกนี่มันก็หมุนตอกนี่ก็หมุน
เดี๋ยวใครควงก็ต้องเจ้าตอบเลยสังเกตนี่นี่
แค่เอาแต่เครื่องนี่
เอาเอาแต่เครื่องบ่
แต่ว่าเขามีเครื่องเก่ามาเทือนอยู่
เรือเก่ามาเทิร์น
อืม
เครื่องเก่ามาเทิร์นก็ลดลงเหลือวางสองร้อยละ
เอาแต่เครื่องนี่
อืม
นี่ดิ
ไปเบิดน่ะ ไปเบิดน่ะเอาเครื่องเก่ามาเทิร์นเอา ลดให้สองร้อย ขายสองร้อย
อืม
อืม
แล้วเขาเอาเครื่องเก่ามาให้
เออเออ
มันแต่ปวดเอาแต่ ปวดเอาแต่เครื่อง
แบกไปด้วยมันไม่ได้แบกเลย
เออไปนั่งแกะแบบใจเย็นๆ ตัวนี้เก่าแล้วตัวนี้
ว่า แกบ่
ฮะ มี พี่พี่พี่เอามาหมกคันหมกแกะมาพี่ ยกมาแกะข้างนอกพี่ก็ได้ยกมาเลย มันเป็นแปลนพี่ พี่พี่พี่ยกมาแกะพี่พี่ยกออกมาหลด
ปวดเอาแต่เครื่อง
จะเครื่องเหรอ
อีใส่ละ
เดี๋ยวกุญแจบ่